สี่ เครื่องดื่ม สัดส่วน สี่จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่า หกพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท ห้า เคมีภัณฑ์ สัดส่วน สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สามพันเจ็ดร้อยเก้าจุดหกหก ล้านบาท หก รถยนต์ อุปกรณ์และส่วนประกอบ สัดส่วน สองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สามพันหกร้อยสี่จุดเก้าหนึ่ง ล้านบาท เจ็ด เครื่องสำอาง สบู่ และผลิตภัณฑ์รักษาผิว สัดส่วน สองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดหก ล้านบาท แปด รถจักรยานยนต์และส่วนประกอบ สัดส่วน หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสองสาม ล้านบาท เก้า ผลิตภัณฑ์ข้าวสาลีและอาหารสำเร็จรูปอื่นๆ สัดส่วน หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สองพันเจ็ดร้อยสิบสองจุดศูนย์สี่ ล้านบาท สิบ เครื่องจักรกลและส่วนประกอบของเครื่องจักรกล สัดส่วน หนึ่งจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่จุดสามห้า ล้านบาท คุณคิดว่าข้อมูลทางเศรษฐกิจนี้จะมีผลต่อการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งชายแดนในระยะยาวอย่างไร